รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
TwinFlame ร่วมกับ ธนาคารกรุงเทพ และ เมืองไทยประกันภัย เดอะมอลล์กรุ๊ป
ฉันไม่เห็นว่าเธอจะมีอะไรที่ดีกว่าฉัน
แต่ฉันก็ไม่ชอบเธอเหมือนกัน ไม่เห็นอะไรดี
ไม่เคยมีเวลาจะมาทะเลาะกันเพื่ออะไร ต่างคนต่างไปก็ดี
นะ เราจะทนกันไปได้นานสักเท่าไหรก็ทนกันไปเถอะเพราะความคิดถึงมันมากกว่า เธอกับฉันไม่เคยจะยอมให้กันคงไม่มีวันหรอกให้ฉันยอมแพ้ไม่มีทาง
เป็นยังไงบ้างคะหาคนได้ไหม
ได้สิคะ
ว่าคนนี้เก่งที่สุดในประเทศแล้ว
คนอื่นต่อให้เก่งแค่ไหนนะ เขาก็ไม่รู้จักดินบ้านเราเท่าเองหรอกเว้ยเจ้าเทพ
การทำนาที่นี่ให้ได้เงิน2 ล้านตามเงื่อนไขเนี่ย เขาทำคนเดียวไม่ได้หรอก
เจ้านายครับเจ้านายกลับข้าวมาแล้วครับ
นี่ จอมฉันอยากรู้เรื่องพ่อของนาย
ผมกลัว
โทษที นี่นายเป็นพ่อลูกกันจริงๆหรือเปล่า อ้าวแล้ว งั้นที่พ่อนายทำตัวเจ้าชู้จนแม่นายต้องหนีไปก็
ย่ากับพ่อเลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็กๆผมเลยเรียกพ่อที่ว่าพ่อ
นี่ฉันมโนไปเองหมดเลยเหรอเนี่ย แล้วพ่อเทพของนายจริงๆแล้วเขาเป็นใครกันแน่
พ่อเทพเป็นเกษตรอำเภอ เรื่องทำนาปลูกข้าวต้นไม้ใบหญ้าเรื่องดินพ่อเก่งที่สุด
จริงเหรอ อย่าโกหกนะไม่งั้นฉันไล่นายออกจริงๆแน่
ผมไม่ได้โกหกนะ พ่อเทพไปเรียนเมืองนอกด้วยไปสอนฝรั่งปลูกข้าวด้วยดินแบบไหนยังไงพ่อของผมก็ทำได้แค่เห็นรูปก็รู้แล้วว่าข้าวอะไรชนิดไหน
แล้วฉันจะทำยังไงล่ะทีนี้ นี่เราเข้าใจผิดหมดเลยเหรอเนี่ย ไม่ได้ เราต้องตั้งสติ ต้องหาคนใหม่ ฉันต้องหาคนใหม่
ไม่มีทางทำให้พินัยกรรมฉบับนี้เป็นโมฆะได้หรอกครับ คุณอเนกอะทำไว้รัดกุมมาก ดิ้นรนแก้ไข คนที่จะเสียประโยชน์ก็คือคุณนกรการดานะครับ
ผมเสียเงินจ้างคุณมาตั้งมากมาย ทำไมถึงหาทางไม่ได้ ไม่ได้เรื่องเลย
ผมขอแนะนำว่า ให้คุณนกรการดาทำตามเงื่อนไขพินัยกรรมนี้อย่างเคร่งครัดจะดีกว่า เวลาแค่ปีเดียวไม่นานหรอกครับ
คุณไปได้ละ
งั้นผมลาละครับ
นกรเป็นยังไงบ้างคะ
พี่ทัศน์หาคนอื่นได้ไหมคะ
คนนี้เก่งที่สุดแล้วนะคะ ทุกคนยืนยันว่า ถ้าได้คุณธัญเทพมาช่วยงานเนี่ย นกรต้องทำสำเร็จแน่
แต่เขาไม่มีวันช่วยนกรหรอกค่ะ งั้นพี่ทัศน์ช่วยทำให้พินัยกรรมเป็นโมฆะได้ไหมคะ นกรต้องตายแน่ๆ ถ้าไปขอความช่วยเหลือจากนายนั่นน่ะ
พี่พยายามอย่างที่สุดแล้วนะคะ แต่คุณลุงเนี่ย ทำพินัยกรรมไว้รัดกุมมาก
แต่นกรทำไม่ได้ ทำไม่ได้หรอกค่ะ
นกรต้องทำได้ พี่หมายถึงว่า นกรต้องทำได้นะคะ เพื่อคุณป้า และก็ตัวนกรเอง
นี่หมายความว่านกรต้องไปขอร้องเขาเหรอคะ
ใช่ค่ะ ทำอะไรก็ได้ ให้เขายอมช่วย
ไม่มีวัน ฉันไม่มีวันงอนายนั่นเด็ดขาด ขอโทษ
ฮะ อะไรนะ ผมไม่ค่อยได้ยินเลยคุณ พูดดังๆหน่อยได้ไหม
ฉันขอโทษ ขอร้องล่ะนายช่วยฉันหน่อยนะ ได้โปรด
ค่อยยังชั่ว พูดแบบนี้ ค่อยน่าเห็นใจหน่อย
จะเอายังไง จะช่วยหรือไม่ช่วย
ไม่เอานะ เทพก็อย่าใจแข็งนักเลยเฮ้ยนี่ แต่เนี่ย เทพ ช่วยหนูทำนาแน่นอนครับ
แต่มีข้อแม้
นายต้องการเท่าไหร่ บอกมาเลย
ผมไม่ต้องการเงิน แต่
แต่อะไร
ถ้าผมสั่ง คุณต้องทำห้ามบิดพลิ้วโยกโย แล้วถ้าคุณผิดสัญญาแล้วก็ ทุกอย่างไม่อันยกเลิก โอเคไหม ว่าไง ตกลงไหม ถ้าไม่ตกลงก็ตามใจนะ
ตกลง ฉันสัญญา
ดี ดี ตามนั้น
ย่าครับ
เบาๆหน่อยเจ้าจอมเดี๋ยวเรือนก็ถล่มล็อก
เจ้ามีข่าวดีมาบอกครับ
ข่าวอะไร
พ่อยอมช่วยเจ้าหน่อยแล้ว
จริงเหรอ
จริงสิครับย่า
คุณอเนก คุ้มครองลูกหลานด้วยเถอะนะคะ อ้าวเจ้าจอม หายไปไหนละ ขยันเก็บเงินแบบนี้ อีกหน่อยคงรวยเป็นมหาเศรษฐี
จอมเก็บเงินเอาไว้ให้แม่ครับ จอมอยากให้แม่กลับมาอยู่กับจอมครับ
จอมฟังย่านะลูก คนเราเนี่ยอย่าเห็นแก่เงินจนกลายเป็นคนเห็นแก่ตัวนะลูก คนเราต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน เข้าใจไหมลูก
ครับย่า
ดีมาก
ย่าไม่สบายหรอครับ เดี๋ยวผมไปบอกพ่อให้
ไม่ต้องลูกไม่ต้องลูกย่าไม่เป็นอะไรมาก เดี๋ยวชงยาลมกินก็หาย ไป เอ็งจะไปเล่นที่ไหนก็ไปไป
ครับย่า
สนับสนุนโดยบัตร Be First Smart TPN Rapid Zira จากธนาคารกรุงเทพ
นี่คุณไม่ได้ตั้งใจจริงๆใช่ไหม
ฉันสระผมแล้วกลัวน้ำมันเข้าหูอ่ะก็เลยเอามาอุดไว้
คุณตั้งใจจริงๆหรือเปล่าตอบผมสิ
ทำนาตรงนี้อะนะนี่ ถึงฉันจะไม่ได้เก่งอะไรแต่ฉันว่าดินตรงนี้มันแห้งแล้งไปหน่อยปะ
เราจะทนกันไปได้นานสักเท่าไหร่ก็ทนกันไปเถอะเพราะความคิดถึงมันมา